อืมคุณหนุ่มชิด สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่
ว่าเป็นงานบ่เพื่อนศึกษา
ช่อง ป้าท้ายบ้านนะคะพี่จ๋าก็นี่นะคะ
หางานสงนะครับทางต่างๆนะครับมารวมทั้งบุญอยู่ทางวัดดอนในวันนี้
เราทำบุญ อ่าตักบาตรเทโวรอบ
ขอขอบพระคุณ
รอบวัดเลยนะคะแล้วเราก็
รับถึงพระพรกันเด้อ
ขึ้นมา
ไม่ได้ถึงต้องเล่าอยู่ตลาดไม่ทราบถึง
ที่ศาลานะคะเอฟ ซี โอ้ เอฟ ซี มากันเต็มศาลาเลยนะคะ เอฟ ซี จ๋านี่นะคะการทำบุญอ่าก็ยังไม่เอ่อ สูญหายนะคะสำหรับคนไทยเนาะก็ถ้าเราไม่เข้าวัดเราก็จะไม่รู้นะคะว่า
ด้วยท่าน เดือดที่แบบนี้
เข้าวัดก็จะมี
วิธีการง่ายที่ไหนเกิด
แบบนี้ให้ดูนะคะนี่ก็เป็นวัดที่เราอ่า มา
ไม่รู้
ถวายเทียนพรรษาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่นะคะ เอฟ ซี
เราถวายเรียกว่าจะมาเทศยอดด้วยกันการเด้อสามเงินเด้อ
คนเยอะมากเลยนะคะเอฟ ซีจ๋า
เทศยอดในวันเทศ
นี่ก็ลงทันของเรานะคะ
ลงไทยไปงานบัก
นี่
แต่ก็เลยเรียกว่าว่าอ่านกันพอดีละ เดี๋ยวจะถวายอย่างจะมานั่งกันเด้อ
โอ้
จะมีตั้ง ตัวมือถือผ้าจะมีตั้งกระจก
ทางนู้นก็ถวายพระตา
อยู่ตลาด หน้าหรือหาเรื่อง เออเรามีเรื่องตลาดเอง เออเออนั่นมาเพื่อเพื่อตลาด
นี่นะคะ เอฟ ซี
แต่เรื่องอะไรที่ผ่านเรื่อง นะประมาณ นะตลาดเป็นเช่นร่องนะครับร่องเป็นตลาดเลยแต่ว่านั่นตลาดที่โลกเลยตลาดไปก็จะอยากไปเอง
นี่นะคะเอฟ ซีจ๋า คนเยอะมากนะคะเต็มวัด เราดูบรรยากาศไปก็แล้วกันนะคะ เอฟ ซี เนาะ
อยู่ได้รับความที่สุด
ก็เราก็ได้มาทำบุญก็อิ่มบุญไปด้วยนะคะ เอฟ ซี
เออว่าตลาดเป็นเป็นเป็นระเบียบนะครับ เออนั่นตาบาได้จากบาทนั่นต้นได้จากบาท เอออย่างนี้เป็นระเบียบเป็นนะครับเด้อ อย่าเสียใจเป็นมาทราบเป็นเรื่องร่วมยอดก็สวัสดีไทยไทยร่วมยอด
นี่นะคะ เอฟ ซี
เนี่ยเงินตักบาทเพื่อจะมาเอ่อเงินอันนี้เงินต้นหมู่บ้านเหมือนกันครับที่นี่ เออเงินต้นหมู่บ้าน เออ บ่มีอย่างเราก็สิไปมองเข้ามองเดียวกันแต่ว่าอยากแยกซื่ออยากแยกยอดซื่อ นะครับว่ายอดตักบาทได้จากบาทนะครับ ยอดต้นได้จากบาทซื่อนะครับ เดี๋ยวเราจะร่วมหมดกัน ซึ่งได้จากบาทเราจะร่วมอีกกันหนึ่งนะครับ
นี่นะคะ เอฟ ซี เป็นบรรยากาศแบบคนเต็มศาลาเลยนะคะเอฟ
เอาหมดประกาศนะ
ซี
เดี๋ยวเช็คกระดาษเลย เออเช็คกระดาษ แล้วใน เออตั้งเป็นเลยต้องใช้ยันต้องเป็นเลยต้องใช้ยัน เอออะไรนำดูเราจะมาเป็นอะไร
นี่นะคะ
แต่ยังจะนำมายี่สิบโล นะครับความครอบครัวนะนำยี่สิบโลเราเอามาลงเดียวเพราะเพียงแล้วจะเอาไปได้ในคนบอกนะครับเป็นยังไง
มีพม่าเนาะอะไรอ่าอ่า อะไรนะเขาเรียกอะไรขึ้นพม่าเนาะเทศ วันนี้เราก็กลับกันเลยนะคะพี่เพราะว่า บรรยากาศ คนเต็มวัดเลย เป็นบรรยากาศนะคะพี่ เราก็ จะกลับกันแล้วนะคะพี่จ๋า
ทำให้เป็นต้นของพรรษานะครับเด้อ พี่น้องที่ อ่าตั้งอกตั้งใจที่มารวมต่อยอดต้นพรรษาขอเชิญเลยนะครับ
นี่นะคะพี่เราก็จะไป
กำลังศรัทธา กำลังทรัพย์ที่พกมาเนี่ย
ต่อที่วัดไหนเราก็ยังไม่รู้นะคะพี่
เทละบาทสองบาทเทละสิบเทละเก้า
ก็แล้วแต่
ขอเชิญร่วมบริจาคได้
เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้หนึ่งตรงพระพุทธ
นะครับ อ่าเขียนยอดแรกนะ หนึ่งตักมาเทเลย เทยอดประกาศกันมากับเป็นแถวด้วย
ถวายอะไร
มันเป็นที่ว่าสองแถวสามแถวเลย
ถวายเทียนนะคะคือ
อามาเล่นเวียนเทียนนะครับเด้อ พี่น้องที่ ตั้งอกตั้งใจถือเวียนเทียนของพรรษา เมื่อเรียนกับขอเรียนเทียนทั้งวัดดอนสวรรค์อีกเทียนนึงนะครับในการ เวียนเทียนพรรษานะครับเด้อพี่น้อง เวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาโดยประมาณนี้เริ่มทำวัดนะครับทำวัดประมาณสิบแปดนาฬิกา เวลาประมาณสองทุ่มเวียนเทียนนะครับประมาณสองทุ่ม บ่เกินสองทุ่ม นะครับแต่ว่าเวลาสิบแปดนาฬิกาเนี่ย ทำวัดเย็นครับสวดมนต์ นะครับ พระรับศีลประมาณสิบแปดนาฬิกานะครับ ก็จะไปจบไปประมาณยี่สิบนาฬิกา ลงจากนั้นก็เวียนเทียนนะครับเออพี่น้องที่ตั้งตั้งใจสีเวียนเทียนนี้ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
นี่นะคะเป็นประเพณี แต่ละประเพณีก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าป้าที่บ้านก็ บ้านป้าที่บ้านก็ไม่ใช่เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะเป็นวัด นะดอนสวรรค์บ้าน ดอนสวรรค์นะคะ เอฟ ซี ว้าวไปนะคะเราก็ กลับนะคะ นี่นะคะ บุญนี้เราต้องสร้างเองนะคะนะ ก็ขอบคุณนะที่ ป้าไทยบ้านได้มาอยู่กับลุงวู้ลุงพันธุ์ ลุงมะขามป้อม ว้า เฮ้ยเห็นด้วยดกเต็มต้นเลย นี่นะคะ เอฟ ซี อุบลสมบูรณ์นะคะ เอฟ ซี โอ้นี่ก็คือเป็นบริเวณวัดศาลานะคะโบสถ์สวยงามมากนะคะเป็นวัดที่ร่มรื่น นะคะนี่ค่ะดา มะขามป้อม โอ้เต็มต้นเลยนะคะพี่จ๋า นี่นะคะเขาเรียกอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้เขียวขจีนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ วัดต่อไปนะคะวัดนี้ก็สวัสดีนะคะ